มันบ่ได้ไปกันแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยก ลำเพลิน Official เบิดมื้อฮ้องแต่ได้ถ่ายคลิป <coughs> มันถ่ายไม่ได้เพราะว่าอากาศมันร้อนเกินไป อากาศร้อนแล้วเฮ็ดให้โทรศัพท์ร้อน ก็เลยถ่ายคลิปบ่ได้ เพราะโทรศัพท์ร้อนทำให้เครื่องค้าง พยัคฆ์ อิหยังวะ พยัคฆภูมิพิสัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย บ้านอะไรนะ ลืมแล้ว
บ้านเหมาบ้านเอียงเหมาเหมา
ฮะ เมาบ่ บ่รู้คือกัน มาฮอดรู้แต่ว่าเป็นวัด
ไปทำ
ตอนนี้กำลังจะออกไปซื้อแนวกินนะครับ ตอนนี้หกทุ่ม เอ้ย หกทุ่มว่าซั่น หกโมงกว่าแล้ว หกโมงแลง พวมสิมืดครับพี่น้อง <coughs> บรรยากาศโพเพ ใกล้สิค่ำร้อนร้อน พี่เต่าเอ๋ย เอามานอนกลางไพร จั่งค่อยไปยามเช้า ได้ล่ะ
ฮะ
ไป
แม่ไปเหรอเลย
โอ้ มีแต่เสียงเพลงอยู่เบิดมื้อ
เสียงดังเหมือนมือเนาะ
แม่น รถแห่หรืออิหยังบุนี่ บึ้มบึ้มบึ้มอยู่เบิดมื้อเลย
รถแห่กับว่ามันจ้างเครื่องแสนบ่เล่นรถปะนี่
น่าจะแม่น
รถแห่กับว่ามันจ้างเครื่องแสนบ่เล่นรถปะนี่นะโอ้ยแสบตาเว้ย
เอ้ย คือหมาอีอันนั้นแท้วะ แค่มันบ่ลายซื่อซื่อ เบิ่งติล่ะหุ่น หุ่นคือกันเลย บรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้นะครับ
หาหลายแห้งว่ะ
ตอนนี้ด้านเวทีกำลังสิติดไฟครับพี่น้อง
ตลาดมืดเด้อค่ะนี่
<laughs> ตลาดมืด
เนี่ย
เขาเจ้าบ่ทันได้
มืดบ่ล่ะ
ต่อไฟบ่ เป็นงานวัดนะครับพี่น้องครับ เขาเจ้าจ้างหลายคันหรือเปล่ารถแห่ เพราะมัน
คันเดียวได้หรอคันสีส้ม
บ่ ป๊าดคือเล่นเบิดมื้อแท้วะ บ่มีไฟร้านน้ำปั่นก็ปั่นบ่ทันได้แล้วนี่ นั่นไง นางเอกสาวปิยพรเมืองยโส
ไปบ่ฮอดแม่
สวยงามอลังการครับ ไฟประดับโบสถ์ครับพี่น้อง เนี่ย
แม่เอาข้าวผัดก็ได้
มันมีร้านตามสั่งอยู่แม่นบ่
แม่ไปบ่ฮอดแม่ไปฮอด
บ่
สุดท้ายสุดท้ายเลยแม่
ปะปะ
เดี๋ยวเราไปตักแกงบะงื้อมากินกับ
นี่ล่ะที่มาของคำว่าตลาดมืด วัดบ้านสะบากนะครับ วัดบ้านวัดบ้านสะบาก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัด มหาสารคาม
จะไปเข้าทางโน้นแต่เดี๋ยวฉันรอดึก เดี๋ยวจะบอกว่าอีหนูฉันไม่มาสักที เออเอามาโยมมาดิอุ้มลูกมาดิสร้างโบสถ์หน่อย เออสร้างโบสถ์หน่อยลูกนี่ ตอนนี้ต้นสร้างโบสถ์ เท่าไหร่ก็ได้ ถ้าทำสองร้อยเดี๋ยวแจกหกล้าน เออมีใครเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์สองร้อยวันนี้แจกหกล้านเลยโยม เออแจกหกล้านเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เออเอาเสียเออคนนี้สร้างโบสถ์เลยเล็กเลยเรา เออ สร้างโบสถ์แล้ว
ใส่ละร้านตามสั่ง โอ้ โอเคเจอแล้ว
ร้านหยังซั่นนี่ แล้วมันก็สิมีฝั่งพุ่น ไฟคือดับ
โอ้มีแต่หม้องมืดๆมันบ่มีไฟแหม
ไฟดับเหมือนบ้านเลยบัดนี้
นี่มีแต่ไฟอยู่โบสถ์ในวัด ไปไปไป
ระวังระวัง
อ๋อไปไสต่อ
เขาเก็บแล้วเด้น่ะ
บ่
อือ
ตายแล้วคือสิมีแนวกินแล้วเรา
ไปเบิ่งร้านทั้งพุ่นก่อน
อื้อ
ร้านค้าก็บักหลายแต่ว่ามีแนวให้กิน
มันมีแต่ลูกชิ้นเนาะ
พี่หนู มานี่ลูก มา เออนี่โยมคนนี้ทำบุญไหมลูก
จะได้อะไรกินเนี่ย
สามสาว
ทำไมไม่มีร้านข้าวเลย
ดูที่ว่าวันนี้ใครจะเจอเนื้อคู่ครับ เออ แล้วสาวทำบุญเอาให้สาธุทุกคนเลย โยมเลยละเลยมาไม่เป็นคนแจกมา
งานอยู่ในวัดนะครับพี่น้องครับตรงข้ามกับโรงเรียนนะครับ
เออ
ฝั่งนี้จะเป็นโรงเรียนนะฮะ
อายมขอคนละไม้ขอคนละไม้เดินไปหาเขาเลยคนแจกไม้ไม่ต้องมาหดอยู่ในรู
ฝั่งนี้จะเป็นโรงเรียน และฝั่งนี้จะเป็น
เออเดินไปแจกเขาเลยแจกเลย
งานนะครับผม เป็นหมอลำนะครับ
เอ อ จ้า แบงค์เอาแบงค์ร้อยสิยิ่งดีโยม
เอาละครับพี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันคลิปหน้านะครับ
เออเนี่ยสี่คนเนี่ยจะทำสองร้อยฉันแจกหกล้านเลย
ยังหาร้านค้าก่อนบ่ทันได้เห็นยังไม่เจอร้านข้าวร้านอะไรเลย
แม่ไอ้ที่ไอ้ไว้โดนแม่มาอีกแล้ว
ยังไม่เจอร้านแบบ ขายอาหาร
แม่
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
คนละหนึ่งไม้แม่หนูทำบุญแล้วได้สิเลยสิเลยที่
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ